มีใครเป็นเหมือนแพรวบ้างไหมคะ ที่รู้ว่าเราจะต้องเริ่มทำงานสำคัญแล้ว แต่กลับหยิบมือถือขึ้นมาเลื่อนดูอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆ ก็อยากลุกขึ้นไปล้างแก้วน้ำ หรือบางครั้งก็ลุกขึ้นไปจัดห้องเฉยเลย ทั้งที่จริงงานด่วนก็อยู่ตรงหน้าเรานั่นแหละ ก่อนหน้านี้แพรวเคยคิดว่า หรือเป็นเพราะว่าตัวแพรวไม่มีวินัย หรือไม่เก่งพอที่จะเริ่มอะไรใหญ่ๆ แต่พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้ ก็เหมือนมีใครสักคนพูดกับเราว่า ไม่ใช่แค่เราคนเดียวหรอกที่เป็นแบบนี้ เราทุกคนก็พยายามหนีกบกันทั้งนั้นแหละ สิ่งที่ทำให้แพรวหยิบหนังสือเรื่องนี้ขึ้นมาเล่า เพราะมันไม่ใช่แค่หนังสือที่สอนให้เราขยัน แต่มันเหมือนเตือนอย่างนุ่มนวลว่า ให้เรากล้าทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อน แล้วชีวิตมันจะง่ายขึ้นจริงๆ และที่สำคัญก็คือ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ให้แค่วิธีคิดและแรงบันดาลใจ แต่มันให้วิธีคิดและเครื่องมือที่ใช้ง่ายและลงมือทำได้เลย อย่างเช่น การเขียนเป้าหมายลงบนกระดาษ การแยกงานที่สำคัญออกมาจากงานที่ไม่จำเป็น หรือแม้แต่การเตรียมโต๊ะให้เรียบร้อย ก็ยังมีผลกับสมองของเรามากกว่าที่เราคิด บางครั้ง คนเราก็ไม่ได้ต้องการคำพูดหรูๆ หรือนักเขียนที่เก่งที่สุดในโลก เราขอแค่เพียงใครสักคนที่เข้าใจความวุ่นวายในหัวของเรา แล้วยื่นแผนที่ง่ายๆให้ และสำหรับแพรว BrianTracy คือคนคนนั้นค่ะ หนังสือเล่มนี้ทำให้แพรวกล้าลงมือ กล้าปล่อยวาง และกล้าพูดกับตัวเองว่า ไม่ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จ แค่กินกบวันละครั้งก็พอแล้ว แล้วถ้าใครกำลังรู้สึกว่า ฉันก็อยากเริ่มนะ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือรอให้มีแรงก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยทำ แพรวบอกเลยค่ะว่า หนังสือเล่มนี้มีคำตอบที่ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ เพราะบางครั้งแรงบันดาลใจมันก็เหมือนแมว ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ แต่เดดไลน์มันมาหาเราแน่นอนค่ะ